ก็กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับรายการเต้และเซนจะสามกันใช่ไหมนะครับ โอ้เย่ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเบอร์เกอร์กันนะครับ โอเคนะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะเล่นโหมดอาชีพแล้วก็มาต่อกันโหมดจับเวลาแล้วก็มาต่อโหมดข้างล่างที่เป็นรูปเอ่ออะไรนะมักขึ้นที่มันไม่รู้ นะ โอเคนะครับ เราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะ โอเคนะครับ แล้วก็ถ้า ใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็ไปพิมพ์ดูใน Play Store ว่าเกมทำแฮมเบอร์เกอร์นะครับ มันก็จะขึ้นให้เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีอยู่สองอันนะครับ ให้คุณเลือกอันไหนก็ได้นะครับ ได้แต่แต่คนจะต้องดูก่อนนะว่าคนชอบอันไหน เพราะว่ามันจะมีสองอัน มันจะไม่เหมือนกันนะ โอเคผ่านแล้ว โหผิด อืม
แค่ห้าวินาที เปลี่ยนผมเสียเป็นผมสวย ใหม่ เดอะแซ Total Cream Five Filler ครีมนวดผมช่วยเติมร่องแตกและเติมฟิลเลอร์ให้ผม ผมสวยกว่าเติมฟิลเลอร์เป็นไปได้ในห้าวิ
โอเค
ครีมนวดผมเดอะแซ Total Repair Five Filler
ชีสนะ เอาผิด เอา
แม่นยำใหม่ Resensitive Touch พิเศษ
ได้
สิบเก้าบาทถึงสิบสองกรกฎาคมนี้ ตอนแต่งก็หลายเม็ด ตอนลบก็เลยต้องเยอะ เยอะจนหน้าแห้งเลยอะ
เค เฟรนช์ฟราย แล้วก็นี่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  นี่ นี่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  แล้วก็นี่แล้วก็นี่แล้วก็นี่ โอเค นี่ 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 อืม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  นี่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  นี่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 ผ่านแล้วนะ
มลภาวะความร้อนและเหงื่ออาจทำให้ผมของ
โอ้อันนี้ง่าย อันนี้ก็จะไม่ทันแล้ว
Water เหนือกว่าแชมพูทั่วไปของเราช่วยลดรังแคแม้ใช้เพียงหนึ่งครั้ง และช่วยปกป้องหนังศีรษะแม้ต้องเจอกับมลภาวะความร้อนและเหงื่อ
อื
Head and Shoulders เท่านั้น
ม เย่ครับผมก็จะ เอ่อไปลองเล่นด่านจับเวลาดูมั่งนะครับ จะเล่นด่านจับเวลากันเลยนะ สองหนึ่ง ไป ชึบชึบชึบ ชึบชึบ ชึบกระต่ายแล้วก็ ชึบกระต่ายมายองเนส โอ้เป็นผมที่ผมกินไม่ได้แน่นอน มันจะรู้สึกแปลกๆมันจะกลัวทอดละมั้ง แล้วก็ นี่แล้วก็นี่ นี่และนี่ แล้วมะนาว นี่นี่นี่ แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้นี่ นี่เอาไปเลย ครับเอ่อนี่มันถ้าสมมติเราทำได้แล้วมันก็จะ เพิ่มเวลาให้เรานับดูนะครับมันจะมีเขียนว่าบวก ด้วยนะครับ นี่นะมันจะตอนนี้บวกสี่ นี่ เห็นไหมครับข้างบนนะข้างๆเอ่อตรงเวลานะครับเดี๋ยวนะ แล้วก็จังใจดูนะนี่เห็นไหมครับมันจะขึ้นแล้วนะ
อืม
เฮ้ยอะไร อืม เบคอนแล้วก็ชีสแล้วก็ปิด ก็นี่ก็นี่ เล่นเลย อืม Yeah. จะหมดเวลาแล้ว โอเค อ่าอันนี้คืออะไร อะไรนะ เฮ้ยโหเว้ย อืม โอเคนะ ผมจะไปเล่นโบสถ์อ่าข้างล่างของเพื่อนเลยนะ มันจะเป็นโหมดเอ่อเราทำอะไรก็ได้นะ แล้วก็ถ่ายรูป แล้วก็ถ่ายรูปได้นะ นี่แน่ แชะ แล้วก็ ไปเลย โอเค แชะ โอเค แชะอีก ไปเลย ใครกินวะเนี่ย อืม ไม่ใช่เลย นี่ก่อน แล้วก็อันนี้ใช่ไหม
ฉันไปแข่งกันที่อื่นได้ไหมฉันต้องหาค้อนทรงพลังของฉัน
อืม มะเขือเทศก็ได้ น่าจะได้นะ โอ้ เป็น เอ่อ เอานี่เป็นฟราย ไอติม แล้วก็เอา นี่แหละอันนี้ เอา เอาหมด เอาหมดเลยมัน โอเคแชะ อืม โอเคนะ เรามาดูรูปนี้กันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะดูนะครับ รอสักแป๊บ ครับ เราก็นี่นะครับ ข้างล่างมันจะมีกล้องถ่ายรูปอยู่นะครับ นี่ครับ ก็นี่ครับ สามารถ ดูได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเก็บได้นะครับ ผมจะเลือกเก็บรูปนี้ แล้วกดไอ้ที่อยู่ข้างๆกับขยะนะครับ โอเคนะมาขึ้นแบบนี้นะครับ เราไปดูกันเลยนะ มันจะได้ หรือเปล่า ใช่ไหม ไม่ใช่แล้ว นี่ใช่แล้วนี่ไง นี่ครับ อืม นี่นะครับรูปนี้นะเพราะรูปนี้ผมเล่นไปแล้ว ก็ถ่ายเล่นนะครับนี่คือรูปที่เราเอาเมื่อกี้นะครับอืมน่ากินดีนะ อืม ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าใครย้ายผมมาเล่นเล่นอีกก็อย่าลืมไปคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคนะก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อน